อ้าว น้องเท็นน้องน้ำไปยังไม่ถึงชั่วโมงเลย กลับมาแล้ว โอ้ย แม่เห็นอยู่บ่ลูกมาน่ะเนาะ แม่น่ะเนาะ มันตะก้มเบิ่งโทรศัพท์บ่จัก คนเต็มหน้าด่านเลยพี่น้อง สวยนะจ๊ะ ลูกกู เด็กน้อยก็ซื้อบ่ บาร์โค้ดนะ เด็กน้อยก็ซื้อติ คนหลายอีหลีเนาะ จะประมาณไวแท้ ยังบ่ฮอดชั่วโมงเลยบ่ ก็ของคนบ่หลายเนาะ ขาออกนี่ก็สิยากแน่แล้วเจ้าเอ้ย บ้านน้ำบ่อบ่ เมื่อกี้น่ะนั่งอันนี้นะ คนเต็มหน้าด่านแล้วพี่น้อง มาแล้ว อ้าว ไปไทยแป๊บเดียวเหรอ อ้าว มาไวจัง ทำไมไวจัง
คนไทย 40 บาท อยู่ไทย 20 ก็บอกคนไทย 40 บาทนะครับ
ถึงวันไหนนี่
19
ไปไหนต่อล่ะ ไปกินที่ไหน ไปกินอยู่บ้านดอนหวายเป็นหยัง ไปบุญบ้านดอนหวายต่อ ฮอดวันที่ 19 พู้นบาดนี้ ป๊าด แต่มันสิบ่เลทบ่นี่เหรอ เลทไปเลทมา อ๋อ
กลับก่อน เปิดเทอมเนาะ เปิดเรียนก่อน
ไม่นานไง คนเราเนี่ย คนเยอะเหรอ
ขาเข้าไม่ค่อยเยอะ
คือขาออกคนเต็มล้นเลย
แต่ขาออกนี่เต็มเลยใช่ไหมฝั่งมุกดาหารน่ะ
เต็มล้นเลย ครับฝั่งนู้นก็ล้นเลย
น่ะ
เยอะเลยคนข้างเข้าข้างออกมืดเลยว่าโอ้
เต็มล้นเต็นท์นะนี่
ครับ
ดีรถเราจะได้ไม่จอดนานแล้วมันจะไม่ได้ร้อนด้วย ถ้าจอดนานแล้วมันจะร้อน
แล้วทีนี้เราไปแคมป์แต่ข้ามมาฝั่งนี้ก็ซื้อตั๋วขึ้นมาพอดีเลยรถมารอสองสามคันเลยทีเดียวแป๊บเดียวได้ขึ้นพอดีเลย
ยังจะเข้าห้องน้ำอีกเลย
ไปห้องน้ำ
อ้าว
ห้องน้ำเข้าห้องน้ำไหมครับ ได้อะไรดื่มกินอ่ะ มากรอกน้ำ แล้วมากรอก
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตัว
อันนี้นะสิไปอัน
ข้าวสารไปก่อน
ไม่บขส อันนี้จะไปบขส เขาเจ้ากลับมาหลังสงกรานต์พี่น้องเอ้ย
บางคนเราขึ้นไป
โอ้ยกลับบ่กลับกลับ
บางคนก็ขึ้นไป เต็มรูปเลย
กลับบ่กลับกับคนก็หลายคือเก่าหั่นแหละหลายอยู่ดี
งานมังกรยักษ์รถของน้อง น้องมาแล้ว
เห็นเขาถามว่าไง
ถามว่าไหน ไปไหน
เขาไม่ได้ถามเหรอ
ถามนิดเดียวเลยถามว่าไปไหนหรือว่ากลับบ้านไหน ร้อยเดียว
เขาก็ถามพอมันคือหั่นแหละ
ขากลับได้เสีย200ขากลับมาคืนได้เขาบอกเด็กน้อยไม่เก็บเก็บแต่คนใหญ่ร้อยเดียว
เป็นไงเทนไปเที่ยวประเทศไทยอะ
ไปเดียวกำลังขึ้นรถบอก
ฮะ โอ้ตายละ
นั่งรถมาบอก
ยังไม่ถึงไหนเลย
หิวแล้ว <coughs> เป็นน้ำกินหน่อย เอาน้ำอะไรลูก
เบียร์มันคือหลายยี่ห้อแท้วะ
ไม่มีอะไรเคาน์เตอร์ก็มี
เบียร์สวรรค์ เบียร์สวรรค์รสชาติมันเป็นจั่งใดวะ
เบียร์ใส่ตู้
หลายยี่ห้อเวอร์ ได้ขายดีเลยร้านนี้ สิไปหากินข้าวบ่อนใดบาดนี้ กลับพี่น้องเอ้ยไปต่อพาสปอร์ตเรียบร้อย อยู่ยาวอีกไปถึงเดือนหน้าจ้ะ ทำไมล่ะเออ มามามา อันนั้นรถสินค้า เต็ม รถเฮาจอดอยู่ไสเนาะบัดนี้ 6568 ขนมคือหลายคักแท้วะ พี่น้องป้องปายหิวข้าว
กินหยัง ข้าวเปียกบ่ นี่ทางนี้ก็ได้ นั่งทางหลังก็ได้ มีพัดลมหน่อย ไอ้สุก ลุกให้เพิ่นนั่ง
เออ เฮานั่งทางหลังก็ได้ เฮานั่งพี้ปะ <coughs> เอาอะไร รีบสั่งสิ จะได้กิน อย่าบอกนะว่าคิดไม่ออกอีกอะ
ข้าวมันไก่ ไก่ต้มไก่ทอด
เอาข้าวมันไก่หน่อยเด้อ ไก่ต้ม
ไก่ต้ม ไก่ทอด
เนื้อสะโพกเด้
มิ้น ต้มหนึ่งทอดหนึ่ง
เป็นเอาอะไร
พิเศษเด้อข่อยนะ
ไก่ต้มพิเศษเด้อ 30 แม่น เอาหยังเพิ่ม
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับหนึ่ง ไข่ดาวบ่
กะเพราหมูสุก พิเศษเด้อเฮาได้
อันพัดลมนี่มันบ่ได้ซ่อยหยังเลยเด้เดี๋ยวนี้นะ มันซ่อยให้แต่ฮ้อนเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ ตายแล้ว
ข้างล่างข้าวมันไก่เนาะ ข้าวมันไก่
ตลาด
ข้างล่างที่นี่
ไก่ต้มไก่ทอด
มาแล้วพี่น้องเอ้ย เหิงเติบ อร่อยไหมเธอ อร่อยไหมล่ะ มันน้อย ข้าวบ่มันปานใด ข้าวมันหน่อย
อร่อยไหม
โลหนึ่งบ่นี่นะ ฮะ
170,000
โลหนึ่งบ่นี่ ป๊าดโต ได้หลายเติบ อ่อนอยู่ พอดี มันเป็นเห็ดที่เขาเจ้าปลูก บ่แม่นเห็ดธรรมชาติ อร่อยไหมทุกคน พี่นกเพิ่มไหมนะ สั่งเพิ่มนะ ทำไมอิ่มนะ กินง่ายๆ อาหารจานด่วน ข้าวมันไก่ แซ่บนะเธอ มากินด้วยกันไหม